สวัสดีค่ะเฮงพระเครื่อง EP 110 นะคะ มีพระหลากหลายมาฝาก FC และลูกค้าทุกท่านได้ซื้อได้หากันนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC และลูกค้าที่เข้ามาซื้อเฮงพระเครื่องนะคะ ซื้อพระเฮงพระเครื่องก็กราบขอบพระคุณมากนะคะ ที่ว่าซื้อแล้วก็ รอรับไปทางนะคะ ก็กราบขอบพระคุณขอให้ท่านเฮงๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปนะคะ ก็ได้พระหลากหลาย หลวงพ่อนะคะ เก่าๆมั่งใหม่มั่งนะคะ ปรับปนกัน ราคา 500 ทุกองค์นะคะ EP 110 นี้นะคะพระเก่าๆตะกรุดมีหลายหลวงพ่อนะคะ มาฝากมาองค์แรกนะคะ จะเป็นของแปลกนะคะ ไอเป็นตะกรุดเยอะนะคะ เครื่องรางเยอะนะคะ EP 110 นะคะ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อเจือนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเจือนะคะ มี2อันนะคะ ถักลายธงชาตินะคะ ได้มาใหม่นะคะ วันนี้นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเจือนะคะ มี2อันนะคะ มี2อัน เป็นเบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้ อันนี้เป็นเบี้ยแก้ แล้วก็มาเป็นพวงอย่างนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเจือนะคะ เป็นหลวงพ่อเจือ อันนี้ตะกรุดนะคะ จะได้มาอย่างนี้เลยนะคะ เป็นคู่กันเลยนะคะ อันนี้เป็นเบี้ยแก้ อันนี้เป็นตะกรุดนะคะ มาเป็นพวงอย่างนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเจือนะคะ หลวงพ่อเจือถักลายธงชาตินะคะ เป็นหลวงพ่อเจือนะคะ มี2อันนะคะ อันนี้ก็เป็นเบี้ยแก้นะคะ เป็นเบี้ยแก้ อันนี้เป็นของหลวงปู่บุญนะคะ เป็นหลวงปู่บุญ เบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะคะ มีน้ำประหลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นเบี้ยแก้นะคะ หลวงปู่รอดนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่รอด เบี้ยแก้หลวงปู่รอดนะคะ ลงรักนะคะ หลวงปู่รอดนะคะ เบี้ยแก้หลวงปู่รอดนะคะ มี2อันนะคะ มี2อันเบี้ยแก้นะคะ ลงรักนะคะ แล้วก็ถักเบี้ยแก้นะคะ หลวงปู่รอดนะคะ อันนี้ก็เป็นแหวนพิโรธแหวนพิโรธนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่รอดเหมือนกันนะคะ หลวงปู่รอด เก่านะคะ แหวนพิโรธ หลวงปู่รอดนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อลุ่ง ยาวนะคะ ยาว ตะกรุดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ยาวนะคะ อันนี้จะยาว จะมีอยู่3ดอกนะคะ หลวงพ่อรุ่ง อันนี้จะอันเล็กนะคะ อันนี้จะอันเล็กกว่าอันเมื่อกี้นะคะ หลวงพ่อรุ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนไม้หวายนะคะ เหมือนหวาย หลวงพ่อรุ่งนะคะ ถักได้นะคะ ถักได้ หลวงพ่อรุ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นหลวงพ่อรุ่งนะคะ นี่มียันนะคะ มียัน หลวงพ่อรุ่งนะคะ มี3อันนะคะ อันนี้มียันนะคะ มีโค้ดนะคะ หลวงพ่อรุ่งนะคะ เก่าๆเลยนะคะ เก่า มียันด้วยนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อรุ่งนะคะ มี3ดอกนะคะ หลวงพ่อรุ่ง อันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่สุข ตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่สุข องค์ต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นหลวงปู่สุขเหมือนกันนะคะ หลวงปู่สุข ตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ เก่าๆเลยนะคะ เก่าๆเลย มีหลายหลวงพ่อนะคะ มาฝาก FC นะคะ หลวงปู่สุข อันนี้ก็เป็น ตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ เก่าๆเลยนะคะ ตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเต๋นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเต๋ จะอ้วนๆนะคะ อ้วนๆถักได้นะคะ ลงรักนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อเต๋นะคะ จะมี2อันนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเต๋นะคะ มี2อัน ตะกรุดหลวงพ่อเต๋นะคะ มี2อันนะคะ ชอบองค์ไหนทักได้เลยนะคะ ดูให้ชอบก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ ได้จะหลุดหน่อยนะคะ ได้ เก่ามากนะคะ หลุดลุ่ยเลยนะคะ ถัก ได้เปื่อยหมดแล้วนะคะ เก่า อันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบ ได้จะหลุดนะคะ เก่ามากนะคะ หลุดเลยนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทบนะคะ อันนี้จะอันน้อยๆนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ EP นี้ราคาเบาๆนะคะ 500ทุกองค์นะคะ 500ทุกองค์ ใครช้าหมดนะคะ เป็นพวกเครื่องรางเยอะนะคะ EP นี้ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ มี3ดอกนะคะ หลวงพ่อทบ อันนี้ก็ตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ อันนี้จะอันน้อยๆนะคะ อันน้อย ตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ ดูให้ชอบก่อนนะคะดูให้ชอบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะเพราะว่า ซื้อไปแล้วเดี๋ยวไม่ค่อยรับของกันนะคะ อันนี้เป็น หลวงพ่อทานะคะหลวงพ่อทับนะคะขอโทษนะคะอันนี้เป็น ลูกเหมือนลูกสะกดนะคะ หลวงพ่อทับนะคะ เป็นสำริดนะคะสำริด หลวงพ่อทับนะคะ อันนี้เหมือนเป็นลูกเป็นชานหมาเป็นอันนั้นนะคะอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เหมือนชานหมากนะคะเป็นผง เป็นเนื้อผงนะคะพุทธคุณนะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะอันนี้เป็นหลวงปู่ทิม อันนี้เป็นหมากทุยนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะมี3ดอกนะคะ หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะมีข้างในนะคะมีข้างในมีลูกข้างในนะคะ อันนี้เป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะมี3ลูกนะคะ อันนี้ เลี่ยมกรอบนะคะ ได้มาอย่างนี้เลยนะคะเก่าๆเลยนะคะเก่าๆเลยอันนี้เป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะ3อันนะคะชอบอันไหนทักได้นะคะ อันนี้เป็นหมาก เรียก หมากทุยหรืออะไรนะคะ แม่ค้าก็จำไม่ได้นะคะแต่รู้ว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมเก่าๆเลยนะคะ นี่เป็นลูกสะกดนะคะเป็นหลวงปู่บุญนะคะหลวงปู่บุญ หลวงปู่บุญนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดนะคะเป็นหลวงปู่บุญเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นหลวงปู่บุญ เก่าๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตะกรุดพวงนะคะ วัด อันนี้เป็นตะกรุดพวง หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะมี5อันนะคะมีอยู่5อัน มีอยู่5อันนะคะอันนี้เป็นตะกรุด เขาเรียกตะกรุดพวงนะคะ ตะกรุดพวงหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ ตะกรุดพวงนะคะ เขาจะห้อยเป็นพวงๆนะคะเป็นพวงๆอันนี้เป็นตะกรุดพวงนะคะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะใครสนใจทักได้เลยนะคะ ทักได้เลย ชอบอันไหน หรือจะยกหมดเลยก็ได้นะคะ เราคุยราคากันได้นะคะ อันนี้เป็นนางนะคะนางพญานะคะ อันนี้ออกวัดใหญ่นะคะ วัดพิษโลกนะคะ วัดนางพญานะคะ นางพญานะคะ อันนี้องค์น้อยนะคะ องค์น้อย นางพญาน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นนางพญานะคะ วัดนางพญาพิโลกนะคะ อันนี้เหมือนจะมีแร่ผุดขึ้นมาจากเนื้อท่านนะคะ อันนี้เป็นเม็ดๆเลยนะคะ อันนี้คือนางพญาวัดใหญ่นะคะ วัดนางพญานะคะ พิโลกนะคะ นางแล้วก็มาเยอะนะคะ นาง อันนี้ก็เป็นนางพญานะคะ วัดนางพญาเหมือนกันนะคะ นางพญานะคะองค์นี้ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะคะ พิโลกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นนางพญานะคะ ออกพิโลกนะคะวัดนางพญานะคะ ใครสนใจทักได้นะคะ อันนี้ก็เป็นนางพญานะคะ นางพญาแล้วก็มีมา5องค์นะคะ ออกวัดใหญ่นะคะ ออกวัดนางพญานะคะ พิโลกนะคะ ใครช้าหมดนะคะ นี่ก็นางพญานะคะ ออกพิโลกนะคะ นางพญา อันนี้ก็จะองค์น้อยนะคะ องค์น้อย นางพญานะคะ ออกพิโลกนะคะ อันนี้เป็นพระคงนะคะ พระคงหรือพระรอดนะคะ แม่ค้าก็จำสับสนเพราะว่าหน้าคล้ายกันนะคะ คล้ายๆทรงคล้ายๆกันนะคะ นี่นะคะ มีทั้งขาวทั้งดำนะคะ พระรอดนะคะ พระรอด อันนี้ลายเหมือนนิ้วเลยนะคะ ลายเหมือนนิ้วเลยนะคะ พระรอดนะคะ พระรอดนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นซุ้มกอนะคะ ซุ้มกอกำแพงนะคะ ซุ้มกอ อันนี้เป็นไม้แกะหลวงพ่อดิ่งนะคะ ไม้แกะหลวงพ่อดิ่ง หลวงพ่อดิ่งนะคะ ไม้แกะนะคะ เป็นลิงนะคะ หลวงพ่อดิ่งนะคะ อันนี้นางกวักนะคะ นางกวัก เป็นไม้แกะนะคะ หลวงปู่บุญนะคะ อันนี้ไม้แกะหลวงปู่บุญ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นกล่องเดิมนะคะ เป็นพระ วัดซับตะเคียน อันนี้เป็น หลวงพ่อคุยนะคะ กิ่งอรหันต์นะคะ108นะคะ กล่องเดิมนะคะ อันนี้กล่องเดิม อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อคุยหรือเปล่านะคะ กิ่งนะคะ กล่องเดิมๆนะคะ วัดซับตะเคียนนะคะ เพชรบูรณ์นะคะ วัดหนองไผ่ กล่องเดิมเลยนะคะ อันนี้เป็นตะกรุด ครูบาดวงดีนะคะ อันนี้ตะกรุด ครูบาดวงดีนะคะ มียันนะคะ มียัน ตะกรุดนะคะครูบาดวงดีนะคะ อันนี้เป็นเจ้าสัวนะคะหลวงปู่บุญนะคะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่บุญนะคะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญ มีสององค์นะคะ อันนี้ก็เป็นเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณเนื้อเก่าเก่านะคะ เนื้อท่านเก่าเก่า นี่หลวงปู่บุญนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์ต่อไปค่ะ นี่เป็นหลวงพ่อเงิน15นะคะ หลวงพ่อเงิน15หลวงพ่อเงิน15นะคะ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อเงิน15นะคะ ชอบองค์ไหนทักได้เลยนะคะ ทักได้เลย ดูให้ชอบซะก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่าเก็บไปทางเวลาส่งไปก็ไม่รับของนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างโตกันแล้วนะคะ ไม่ใช่เล่นขายของนะคะ อันนี้เป็น ผงสุพรรณนะคะ ผงสุพรรณเป็นเนื้อชินนะคะ เป็นเนื้อชิน ผงสุพรรณเนื้อชินนะคะ กำแพงนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ ผงสุพรรณ อันนี้เป็น นางลีลาประทานพรนะคะอันนี้เป็นเนื้อชินนะคะ อันนี้ลีลาประทานพรนะคะปางประทานพรเนื้อชินนะคะเนื้อชิน องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นฤาษีนะคะ ฤาษี โดยชอบก่อนนะคะค่อยตัดสินใจนะคะซื้อนะคะ เพราะว่าเฮงๆพระเครื่อง ส่งจริงนะคะไม่บิด แต่คนรับก็ ต้องรับจริงด้วยนะคะไม่ใช่สั่งแล้วไม่รับของนะคะ อันนี้เป็นพระฤาษีนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหูยานลพบุรีนะคะพระหูยานลพบุรี เป็นเนื้อชินนะคะเป็นเนื้อชิน เป็นเนื้อชินนะคะพระหูยานลพบุรีนะคะ นี่เป็นพระมเหสวนนะคะมเหสวน พระมเหสวนนะคะ อันนี้เป็นพระชินราชใบเสมานะคะ พระชินราชใบเสมาเป็นเนื้อชินนะคะเนื้อชิน อันนี้พิโลกนะคะพระพิโลก พระชินราชใบเสมานะคะองค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นพระชินราชใบเสมานะคะ อันนี้จะออกเป็นทองเหลืองนะคะทองเหลือง อันนี้ ออกวัดใหญ่เหมือนกันนะคะออกพระ พิโลกนะคะ พระพุทธชินราชใบเสมานะคะ เก่าๆทั้งนั้นนะคะเอามาฝาก FC นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะอันนี้เป็นเนื้อชินเก่านะคะเก่าๆเลยนะคะ ชอบองค์ไหนทักได้นะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวด05นะคะ อันนี้05นะคะหลวงปู่ทวด องค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ05นะคะอันนี้จะออกเป็นทองแดงนะคะทองแดง ทองแดงนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ05นะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ05เหมือนกันนะคะมี3องค์นะคะ มี3องค์05นะคะหลวงปู่ทวด องค์ต่อไปค่ะ เก่าๆเลยนะคะพระอันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะอินโดจีนนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะเนื้อเก่าๆ อันนี้พระพุทธชินราชนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นพระพุทธชินราชนะคะ มีหลายเนื้อนะคะ พระพุทธชินราชนะคะออกวัดใหญ่นะคะออกวัดพระพุทธมหาธาตุนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นกิ่งนะคะกิ่ง หลวงพ่อจากนะคะกิ่ง นะคะพระกิ่งหลวงพ่อจากนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นพระกิ่งนะคะหลวงพ่อจากเหมือนกันนะคะ ชอบองค์ไหนทักได้นะคะ500ทุกองค์นะคะ EP นี้นะคะ พระกิ่งนะคะหลวงพ่อจากนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะ เฮงเฮงพระเครื่อง EP 110 นี้นะคะก็กราบขอโทษขออภัยนะคะที่พูดไม่ตรงกับพระพูดผิดถูกๆนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะกราบขอบพระคุณ FC ลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาซื้อมาอุดหนุนเฮงเฮงอุดหนุนพระเฮงเฮงพระเครื่องนะคะก็กราบขอบพระคุณมากนะคะที่ลูกค้า เข้ามาซื้อนะคะก็ ขอให้เฮงๆรวยๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะแล้วก็ฝากขอให้ คนที่ว่า เข้ามาซื้อเข้ามาชมนะคะก็ฝากติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้เฮงพระเครื่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮงพระเครื่องได้หาพระมาให้ FC แล้วก็ลูกค้าได้ซื้อได้หานะคะก็ ขอกราบพระคุณมากนะคะ EP 110 นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ